พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรพระเดินหน ณ วังจันทน์ริเวอร์วิว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนวังจันทน์ เมื่อช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญตักบาตรพระเดินหน สร้างสะพานบุญ รับอรุณเมืองสองแคว โดยมีพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันทั้งหมด เก้า รูป รับกิจนิมนต์ในครั้งนี้ครับ สำหรับวันนี้ได้จัดกิจกรรมขึ้นเป็นวันแรก โดยมีดร.สมบูรณ์ เสงี่ยมบุตร นายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุมพล เสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ตลอดจนบุคคลทั่วไป ร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ด้วยครับ และกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ จัดขึ้นณบริเวณถนนด้านหน้าอาคารสอง ศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง วังจันทน์ริเวอร์วิว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทน์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธา สามารถร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระเดินหน สร้างสะพานบุญ รับอรุณเมืองสองแคว ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ตามวิถีพุทธที่พุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมทนุบำรุง สืบสานวัฒนธรรมไทย